สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC nummafhak ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ อินทิรา คานธี นายกรัฐมนตรีหญิงของอินเดีย อินทิรา คานธีค่ะ มีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1917 ถึงคริสตศักราช 1984 สตรีโลกไม่ลืมคนที่ 25และแล้วก็มาถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เป็นผู้หญิงดังจากเอเชียของเรานี่เองนะคะ สมัยหนึ่งเธอคนนี้ค่ะเคยได้รับความนิยมมากเสียจนเปรียบได้ว่าเธอก้าวเข้ามาสู่สาธารณชนอย่างวีรสตรีน่าเสียดายนะคะ ที่เธอก้าวออกไปอย่างคนบาปคนหนึ่งเส้นนี้นะคะ ก็คิดว่าหลายๆท่านถ้ามีชีวิตอยู่ในช่วงที่เธอมีชีวิตอยู่นะคะ ก็คงพอจะเดาได้นะคะว่าเธอผู้นั้นก็คืออินทิรา คานธีค่ะ โพลสำรวจเมื่อปี 1999 นะคะ ปีคริสตศักราชนะคะ ชื่ออินทิรา คานธีเนี่ยได้รับการโหวตให้เป็นผู้หญิงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในศตวรรษเลยนะคะอินทิราเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนเดียวของอินเดียนะคะ เธอได้รับการสนับสนุนจากคนจนและคนไร้บ้านในอนุทวีปแห่งนั้น แต่แล้วค่ะความทะเยอทะยานและขาดฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งความรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นทำให้เธอปฏิบัติตัวเหมือนผู้กดขี่นำมาซึ่งความอับอายและความรุนแรงสู่ประเทศอินทิราเกิดที่อินเดียในอาลาฮาบัดในครอบครัวผู้นำหมายเลขหนึ่งทางการเมืองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1917 เป็นลูกสาวและลูกคนเดียวของเยาวหราล เนรูกับกมลาคาอูล เนรูพ่อของเธอนั้นนับเป็นคนปราดเปรื่องเป็นนักการเมืองที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกและเป็นผู้สละชีวิตต่อสู้เพื่อให้อินเดียเนี่ยได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ และเขาก็ได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดีย ในปีคริสตศักราช 1947 ค่ะ จนกระทั่งถึงแก่กรรม เนรูภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากว่าได้เกิดในเดือนเดียวกับที่พรรคบอลเชวิกปฏิวัติรัสเซีย มันเป็นการสะท้อนความคิดเห็นทางการเมืองของเนรูว่ามีความนิยมเอียงซ้ายอย่างเห็นได้ชัดก็เนื่องด้วยการเกิดในครอบครัวผู้นำทางการเมืองนี้เองนะคะ ชีวิตของอินทิราจึงต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาตั้งแต่เล็ก จนเธอมีอุปนิสัยนิยมการเมืองตั้งแต่อายุ 1942 บ้านของเธอเป็นที่ชุมนุมสมาชิกพรรคคองเกรสเป็นปกติ เธอได้มองเห็นการเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆ ยิ่งในช่วงปีที่มีความร้อนแรงและรุนแรงที่จะยกเลิกการปกครองระบบกษัตริย์ เธอก็เป็นเหมือนพยานเห็นสมาชิกครอบครัวรวมถึงเพื่อนของครอบครัวถูกจับถูกขังหลายครั้ง จนเธอมีคำพูดติดปากต่อมาว่าการเมืองก็คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง คือครั้งหนึ่งดิฉันได้อ่านหนังสือเรื่องมหาราณีนะคะก็ มีอดีตมหาราณีคนหนึ่งนะคะ คือถูกอินทิราคานธีเนี่ยได้จับขังนะคะ อินทิราได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่อินเดียชั้นแรกๆนะคะที่สานตินิเกตันนะคะคือรพินทรนาถ ฐากูรเป็นผู้ก่อตั้ง และยังไปเรียนชั้นสูงต่อที่วิทยาลัยซอมเมอร์วิลล์ออกฟอร์ดเมื่อกลับมาในปีคริสตศักราช 1942 นะคะเธอแต่งงานกับชาวปาซีเฟโรคานธีสมาชิกพรรคคองเกรส คานธีเป็นนามสกุลนิยมนะคะที่คนอินเดียนี่นิยมใช้กันนับล้านนะคะซึ่งเฟอร์ไรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมหาตมะคานธีแต่อย่างใดนะอันนี้หลายคนก็อาจจะมีความเข้าใจผิดนะคะว่าเอ๊ะเธอเป็นลูกสะใภ้ของมหาตมะคานธีหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะคะเพียงแต่เขานิยมใช้นามสกุลคานธีเท่านั้นเองค่ะ อินทิรากับสามีค่ะมีลูกด้วยกัน2คนคือราจีฟคันธีค่ะเกิดปีคริสตศักราช 1944 แล้วก็ซันเจคันธีหรือว่า คนไทยเราจะออกเสียงเป็นสัญชัยนะคะเกิดปีคริสตศักราช 1946 ค่ะเฟอร์ไรท์ทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ The National Herald หนังสือที่เนรูเป็นคนก่อตั้งทั้งที่พ่อตาจะไม่ค่อยถูกใจกับวิธีการเขียนที่ล้าสมัยของเขาแต่เฟอร์ไรท์ก็ไม่ได้อยู่ทำให้พ่อตารำคาญใจมากนักค่ะปีที่ซานเจเกิดนะคะอินทิราก็ทิ้งเฟอร์ไรท์เพราะเขามีเมียน้อยและยังไม่ทำมาหากินค่ะอินทิราพาลูกชาย2คนกลับบ้านพ่อในนิวเดลีเชื้อไฟแห่งการทะเยอทะยานทางการเมืองปี 1947 ค่ะเยาวหราลเนรูกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกแห่งอินเดียประเทศอิสรภาพแห่งใหม่และอินทิราก็ได้อาศัยอยู่กับพ่อในบ้านของรัฐเธอเริ่มเป็นจุดเด่นทางการเมืองอีกครั้งตอนนี้แม่ของเธอเสียชีวิตและเธอต้องกลายเป็นผู้ดูแลช่วยเหลือพ่อไปโดยปริยายอินทิราต้องเดินทางไปต่างประเทศคู่กับพ่อหลายครั้งแม้ในวงสังคมรัฐบาลนั้นจะพยายามโน้มน้าวพ่อให้เธอมีตำแหน่งในรัฐสภาแต่เนรูไม่เคยคิดว่าอินทิราจะเป็นทายาททางการเมืองของเขาได้คนปากร้ายหน่อยก็ว่าพ่อเธอคิดว่าเธอไม่มีวิญญาณนักการเมืองที่มีพลังเพียงพออินทิราดังได้เพราะความช่วยเหลือของพ่อ แต่หลังจากเดินทางไปสาธารณรัฐโซเวียตเมื่อปีคริสตศักราช 1953 ปีที่โจเซฟ สตาลินตาย อินทิราก็เริ่มหลงไหลความคิดเรื่องอำนาจ เยาวหราล เนรูตายเมื่อปี 1964 นายกรัฐมนตรีคนต่อมาคือลานบาฮาตู สาสตรี เขาเสนอให้อินทิรารั้งตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงประชาสัมพันธ์ อันที่จริงสาสตรีไม่ได้คาดหวังความสามารถทางการเมืองของเธอหรอกนะคะ แต่เป็นการมอบหมายตำแหน่งด้วยมารยาท เพราะอินทิราเป็นลูกสาวนายกรัฐมนตรีคนก่อนสำหรับอินทิราเธอไม่ต้องคิดนานเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเธอไม่มีเงินเลยเปิดร้ายตายเมื่อปี 1960 และไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ นายกรัฐมนตรีสาสตรีตายในอีก 2 ปีต่อมาค่ะ ทิ้งพรรคคอนเกรสที่กำลังแตกแยกเพราะเสียงคณะพรรคที่ไม่ลงรอยไว้ ผู้อาวุโสทั้งหมดในพรรคเสนอให้อินทิราเป็นผู้นำพรรคแทน พวกเขาไม่ได้เลือกอินทิราเพราะความสามารถทางการเมืองซึ่งยังไม่มีการทดสอบ หรือด้วยเหตุผลอื่นใดหรอกนะคะ แต่เลือกเพราะได้อาศัยความเป็นลูกของนายกคนแรกและเข้าใจกันเอาเองว่าอินทิราจะเป็นตุ๊กตาโง่ๆที่พวกเขาจะชักใหญ่ได้ไม่ยากเย็น ม้าไม้โทรจันกว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้ว อินทิรากลับกลายเป็นเสมือนม้าไม้โทรจันของพวกกรีกที่ทุกคนคิดว่าเป็นแค่ตุ๊กตา ทว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวอินทิราก็เปรียบเหมือนทหารกรีกที่ซ่อนตัวคอยเวลารบอยู่ในม้าไม้ พวกอาวุโสในพรรคที่คิดว่าอินทิราซึ่งตอนนั้นอายุ 50 จะเป็นอะไรไม่ได้เกินไปกว่าหุ่นเชิดของพวกเขาอินทิราซึ่งผูกพันกับการเมืองมาตลอดชีวิตได้ค้นหาตัวเองพบในท่ามกลางพรรคที่แตกเป็นเสี่ยงอินทิราคอยเวลาของเธอจนถึงการเลือกตั้งในปีคริสตศักราช 1967 เมื่อพรรคคองเกรสได้รับการเลือกอีกครั้งแม้พรรคจะได้รับเสียงสนับสนุนลดลงแต่พรรคกลับได้รับเสียงเฉพาะในตำบลที่อินทิราลงสมัครอย่างท่วมท้นเพราะเธอชนะแบบถล่มทลายชัยชนะของเธอทำให้อินทิราเริ่มเสียงดังเธอจัดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในพรรคกวาดล้างสมาชิกอาวุโสหัวเก่าออกไปไม่น้อยและแล้วพรรคอนุรักษ์สุดขั้วก็เริ่มเอียงซ้ายหน่อยๆตอนนั้นนะคะอินทิราเริ่มแสดงให้ทุกคนเห็นความมีตัวตนของเธออินทิรามีเสน่ห์ดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจนได้รับความนิยมสูงสโลแกนต้องไม่มีความจนเป็นคำพูดชนะใจและทำให้เธอได้รับเสียงเลือกตั้งจากพวกคนจนมากที่สุดถึงอย่างไรค่ะอินเดียก็ต้องระลึกถึงบุญคุณของอินทิราด้วยสำหรับคนจนผู้หญิงและวรรณะที่ต่ำที่สุดในสังคมอินทิราได้รับเลือกตั้งอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1971 ธันวาคมปีนั้นสงครามกับปากีสถานปี 1971 ปฏิเสธไม่ได้ว่าชัยชนะของอินทิราได้มาจากชัยชนะที่อินเดียทำสงครามเล็กๆกับปากีสถานเหนือพวกชาตินิยมเบงกาลี ปีนั้นกองทัพปากีสถานทำท่าเหมือนไล่ต้อนชาวบ้านให้ต้องอพยพเข้าอินเดียนับ10 ล้านคนทำให้อินเดียเผชิญกับความฝืดเคืองและความยุ่งยาก ตอนนั้นค่ะริชาร์ดนิกสันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถือหางข้างปากีสถานและสหประชาชาติก็เตือนไม่ให้อินเดียตอบโต้ด้วยสงคราม ปรากฏว่าอินทิรายอมลงนามให้สนธิสัญญามิตรภาพและการพัฒนาร่วมกับปากีสถานยังผลให้เกิดการสนับสนุนทางการเมือง เรื่องนี้โซเวียตหนุนหลังอินทิราเต็มที่และช่วยลงเสียงวีโต้จนอินเดียได้ชัยชนะ ประเทศบังคลาเทศก็เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้เองนะคะ ชัยชนะของอินทิราเป็นความสำเร็จที่ส่องประกายระยิบระยับ ชาวอินเดียมากมายยังคงเคารพนางคานธีในการเป็นผู้นำระหว่างความขัดแย้งนี้ แต่ชัยชนะของอินทิราในเรื่องสงครามกับปากีสถานกลับทำให้ประธานาธิบดีนิกสัน ประธานาธิบดีคนต่อมาของสหรัฐคิดกับเธออย่างเป็นศัตรู นิกสันเรียกเธอว่ายายแม่มดเฒ่า แม้ตอนนั้นอินเดียจะกลายเป็นสมาชิกแนวร่วมผู้ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แต่ประธานาธิบดีนิกสันก็อดประสาทเสียกับเรื่องสงครามเย็นไม่ได้ เขาเชื่อว่าภายใต้การปกครองของอินทิราคานธีอินเดียมีแนวโน้มจะเป็นมิตรกับรัสเซียมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ ภาพที่นิกสันมองกับภาพของอินทิราในบ้านและประชาคมโลกนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะอินทิราได้รับความเคารพนับถือมาก ชาวอินเดียส่วนใหญ่เปรียบเทียบเธอกับเทพีแห่งอำนาจพระนางศักติเลยทีเดียว อินทิราพยายามเพิ่มความมั่นใจในเรื่องต่างประเทศ เธอสกัดกั้นพวกปากีสถานที่เดินทางเข้ามาตั้งรกรากในดินแดนแคชเมียร์ซึ่งยังเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาระหว่างกัน อินทิราเคยเชิญซิลฟิเกอร์ อาลีปุตโตมาพูดคุยกับเรื่องปัญหาดังกล่าว ก่อนที่สถานการณ์จะล้มเหลวลงอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงลงนามในสัญญาชิมลา ยอมพัฒนาแคชเมียร์ร่วมกันลดปัญหาว่าปากีสถานจะรุกรานอีกครั้งไปได้ช่วงใหญ่ๆ นิวเคลียร์และการปฏิวัติเขียว ปฏิวัติขาว อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้อินเดียมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องนิวเคลียร์ที่อินเดียประกาศว่ามีแล้ว หลังจากโดนจีนข่มขู่ไกลๆและทั้งทางด้านกสิกรรมที่รัฐบาลสนับสนุน จนทำให้อินเดียซึ่งเคยเป็นประเทศขาดแคลนอาหารกลับตาลปัตรเป็นผู้ผลิตอาหารข้าวฝ้ายและนมทำให้อินเดียไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากอเมริกาอีก และยังเป็นผู้ส่งออกอีกต่างหากกลายเป็นคู่แข่งค้าเข้ากับไทยไปนะคะชัยชนะปี 1971 และการเป็นนายกครั้งที่สองเวลาผ่านไปค่ะ อินทิราเริ่มดุขึ้นตามปีที่เธอปกครองประเทศ รัฐบาลของเธอต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมาย ตั้งแต่เธอประกาศกฎกระทรวงต่างๆ เป็นการใหญ่ในปีคริสตศักราช 1971 ตอนนี้อินทิราเริ่มกลายเป็นเผด็จการมากขึ้น เธอต้องปรับปรุงโครงสร้างภายในพรรคคองเกรสที่แตกเป็นเสี่ยง และเธอก็ปรับปรุงให้ระเบียบวิธีการของพรรคเอื้อต่อความมั่นคงของเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้มากกว่าผู้อาวุโสคนใดเคยทำได้ชะตากรรมของพรรคว่าจะได้รับเลือกอีกหรือไม่ต้องวางไว้ในมืออินทิราแต่เพียงผู้เดียว การจะต้องนำพรรคเข้าสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนี่แหละค่ะที่ทำให้อินทิรานำนโยบายกวาดล้างความจนที่เธอร่างไว้ออกมาใช้เพื่อจะเรียกเสียงความนิยมจากคนจนในชนบทอินทิราทุ่มเงินงบประมาณลงในโครงการโดยมีคณะทำงานของชาติงบต่างๆเหล่านี้ลงไปแก้ไขปัญหาคนจนของอินเดียที่จนเข้ากระดูกดำเลยทีเดียวนะคะและแน่ละมันต้องเรียกคะแนนนิยมได้มากแน่นอนและเธอก็ได้รับเลือกเป็นนายกอีกครั้งคดีความทว่าต่อจากนั้นไม่นานเท่าไหร่นะคะอินทิราก็ถูกกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้งศาลตัดสินปลดเธอออกจากตำแหน่งในสภาล่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกรัฐสภานะคะทั้งสภาสูงและสภาล่างการถอดถอนจากสภาล่างก็หมายความว่าต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะและสั่งไม่ให้เกี่ยวข้องกับการเมืองถึง6ปีเมื่อ 12 กรกฎาคมปี 1975 แต่อินทิราไม่ยอมลาออกค่ะเธอยื่นอุทธรณ์คำร้องถูกนำเข้าพิจารณาในศาลแต่หลังจากใช้เวลาถึง 4 ปีตั้งแต่นายราชนเรนคู่แข่งทางการเมืองยื่นฟ้องศาลก็ตัดสินว่าอินทิราโกงการเลือกตั้งจริงๆทว่าอินทิรายังคงยืนกรานว่าคำตัดสินนั้นไม่สามารถทำให้ตำแหน่งของเธอสั่นคลอนได้เลยนะคะเพราะเธอยังได้รับเสียงสนับสนุนจากสภาเป็นอย่างดียิ่งเมื่อข่าวเรื่องคำตัดสินว่าโกงการเลือกตั้งแพร่ออกไปค่ะผู้สนับสนุนอินทิราก็มารวมตัวกันเต็มหน้าบ้านไปหมด ภาวะฉุกเฉินปี 1975 ถึง 1977 อินทิราพยายามแก้ไขกฎระเบียบต่างๆที่ฝ่ายค้านอาจเอามาใช้ล้มล้างที่สุดรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลก็แนะนำให้ประธานาธิบดีฟารุดดินอาลีอาเมดประกาศภาวะฉุกเฉินด้วยเหตุผลว่าเป็นเพราะเกิดความยุ่งเหยิงและไร้กฎที่เกิดตามมาจากคำตัดสินของศาลสูงอัลลาฮาบัตประธานาธิบดีก็ประกาศแต่เป็นเพราะความยุ่งยากภายในรัฐบาลมากกว่าช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนค่ะการปกครองอินเดียก็ตกอยู่ในมือพรรคคองเกรสอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนตำรวจได้รับอำนาจในการสั่งเคอร์ฟิวและกระทรวงประชาสัมพันธ์ของอินเดียก็จัดการเซ็นเซอร์ข่าวทุกชิ้น อินทิราสามารถพลิกวิกฤตจากการเป็นเบี้ยล่างให้กลายมาเป็นผู้กุมอำนาจอีกจนได้ วงเล็บไว้หน่อยนะคะ มีผู้กล่าวว่าอินทิราไม่เหมือนพ่อของเธอ เขาจะรับมือกับรัฐมนตรีแห่งรัฐต่างๆอย่างถูกกฎหมาย แต่อินทิราค่ะกลับถอดถอนรัฐมนตรีแห่งรัฐที่มีฐานเสียงเป็นเอกเทศไม่ขึ้นกับเธอและแต่งตั้งคนของตัวเองเข้าแทน อันที่จริงค่ะ เธอก็ทำเพื่อความมั่นคงของตัวเอง แต่มันใช้ปกครองรัฐแต่ละรัฐเหล่านั้นไม่ได้ นอกเหนือจากพวกรัฐมนตรีแห่งรัฐแล้วนะคะ อินทิรายังสั่งจับศัตรูทางการเมืองอีกนับไม่ถ้วนนะคะ สถานการณ์ฉุกเฉินยืดเยื้อถึง 2 ปีค่ะ หนังสือพิมพ์ฝ่ายค้านปิดปากเงียบ ยิ่งกว่านั้นค่ะ อินทิราจัดการทำความสะอาดประเทศครั้งใหญ่ โดยมีพวกผู้หญิงจากชนชั้นที่จนที่สุดเป็นอาสาสมัคร สลัมถูกทำลาย และผู้อยู่อาศัยที่นั่นถูกไล่ที่ การกระทำของเธอสร้างรอยเปื้อนให้ชื่อเสียงเสียแล้ว การเลือกตั้ง หลังจากอินทิรายืดเวลาภาวะฉุกเฉินถึง 2 ครั้งในปี 1977 ค่ะ เธอก็ประกาศจัดการเลือกตั้งเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ อินทิราอ่านเกมผิดว่ายังมีคนนิยมค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ ปรากฏว่าพรรคชันตะที่นำโดยศัตรูถาวรของเธอคือเดไซและชัยประกาศนารายัน ผู้นำทางวิญญาณชูคำขวัญให้อินเดียเลือกระหว่างประชาธิปไตยหรือเผด็จการแค่นี้พรรคของอินทิราก็ถูกกระหน่ำไม่เป็นขบวน อินทิราและซันเจคือลูกชายที่ไม่เอาไหนที่เธอหวังจะให้เป็นทายาททางการเมืองไม่ได้รับการเลือกตั้งส่วนพรรคก็สูญเสียเสียงไปถึง 153 เสียง การถอนตัวการถูกจับและการกลับมาคราวนี้เองเลยนะคะพรรคชนตะศัตรูของนางอินทิราซึ่งได้รับเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้ทีที่จะแก้แค้นค่ะพรรคนี้ก่อตั้งมาจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ถูกนางอินทิราเก็บเมื่อคราวประกาศภาวะฉุกเฉินชัยประกาศนารายันสามารถรวมพรรคได้เหนียวแน่นก็ประกาศจับอินทิราและซานเจด้วยคดีความหลายคดีซึ่งพิสูจน์ในศาลได้ยากมากอันนี้วงเล็บไว้นะคะทว่ายุทธวิธีที่เขานำมาใช้นี้กลับสร้างความหายนะอย่างนึกไม่ถึงการถูกจับกุมและดำเนินคดีอันยาวนานทำให้ผู้คนที่เคยถูกอินทิราทำไม่ดีด้วยเมื่อ2 ปีก่อนกลับเทคะแนนความสงสารให้นางอินทิราก็ดีใจหายนะคะใช้สถานการณ์พลิกให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองจนได้เขาเรียกว่าประเภท คือคร่ำวอดในวงการนะเพราะฉะนั้นสามารถจะดึงสถานการณ์ทุกอย่างนะคะกลับมาให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้เสมอนะคะคือถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะชื่อที่นิกสันขนานนามให้ว่าแม่มดเฒ่าเนี่ยคือมันสมญานามจริงๆเนี่ยนะคะถ้าเรามอง จากตรงนี้นะคะเธอเริ่มปราศัยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคขออภัยต่อความผิดที่เกิดขึ้นในช่วงภาวะฉุกเฉินอินทิราได้ใจคนมากเยอะค่ะงานนี้ คนอินเดียก็ชอบเชียร์มวยรองนะชอบสงสารก็ไม่ต่างจากคนไทยเท่าไหร่เนาะอันไหนที่เริ่มแพ้เริ่มน่าสงสารใหม่ดีไม่ดียังไงคนไทยก็เห็นใจไว้ก่อนเลือกไว้ก่อนประมาณนี้นะสงสัยนะคะโชคช่วยอีกครั้งค่ะเมื่อชัยประกาศนารยันตายลงในวันที่ 8 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1979 ความตายของเขาทำให้พรรคชนตะแตกเป็นเสี่ยงเตชัยได้ตำแหน่งแต่ก็ลาออกในเวลาต่อมาจรันซิงห์ได้รับตำแหน่งนายกหลังจากอินทิราสัญญาจะสนับสนุนจากภายนอกแต่อินทิราก็สนับสนุนอยู่เป็นช่วงสั้นๆเลยนะคะเพราะเธอถอดถอนการสนับสนุนนะคะการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปีต่อมาค่ะพรรคของเกรซก็ชนะอย่างถล่มทลายอีกครั้ง อินทิรากลายเป็นนายกในสมัยที่ 3 คราวนี้ค่ะเธอเริ่มปลูกฝังความเชื่อว่าเธอคือมารดาแห่งอินเดียมันเป็นความเชื่อเดียวกับที่คนอินเดียเชื่อตามประวัติศาสตร์ของอนุทวีปความเชื่อนี้ทำให้เธอได้รับชัยชนะที่กึกก้องทว่าการเป็นนายกในสมัยนี้กลับเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของอินทิราคานธีค่ะ เริ่มต้นที่ลูกชายคนเล็กค่ะซานเจหรือว่าสัญชัยนะคะคานธีทายาททางการเมืองประสบอุบัติเหตุเครื่องบินส่วนตัวตกในหน้าร้อนจนตัวเขาตายอินทิราไร้ผู้สืบทอดตำแหน่งอย่างที่หวังไว้เธอต้องผจญกับการแบ่งแยกดินแดนทั่วประเทศยิ่งในปัญจาบนะคะสังคมของชาวซิกมีสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่อำนาจของรัฐบาลกลางยื่นมือเข้าไปจัดการอะไรไม่ได้นับ10 ปีที่นี่อยู่ได้เพราะผู้นำทางศาสนาจานานสิงห์พิรันเวลซึ่งปลุกระดมเพื่อแผ่นดินแม่คาลิสถานการฆ่าหมู่ที่อมริสา ผลก็คือความหายนะนะคะมิถุนายน 1984 ค่ะพิรันเวลและสาวกตั้งมั่นณวิหารทองคำแห่งอมริสาซึ่งเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแต่ปฏิบัติการจากรัฐบาลกลางอินเดียก็คือกองทัพอินเดียเข้าปราบปรามทำให้มีคนตายถึง 450 คนสร้างรอยแค้นให้แก่ชาวซิกเกินให้อภัย30 ตุลาคมปีคริสตศักราช 1984 ค่ะอินทิราจัดการปราศัยทางการเมืองถือกล่าวกับฝูงชนว่าข้าพเจ้าไม่สนใจว่าชีวิตจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่หากข้าพเจ้าได้รับใช้ประเทศชาติแม้ข้าพเจ้าจะต้องตายในวันนี้เลือดทุกหยดก็พลีได้หากทำให้ประเทศชาติเดินต่อไปอย่างราบรื่นแต่รุ่งขึ้นค่ะเธอก็ถูกทหารองครักษ์ซึ่งเป็นชาวซิก2 คนสาดกระสุนปิดฉากชีวิตเพื่อแก้แค้นในปฏิบัติการโจมตีวิหารทองคำของเธอตระกูลคานธียังคงอยู่ราจีฟลูกชายของเธอได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีในปีคริสตศักราช 1984 แต่เนื่องจากเขายังคงยึดติดกับวิธีการบริหารประเทศแบบที่มารดาเคยปกครองซ้ำยังปกครองตามใจชอบอีก เขาก็เลยกลายเป็นเหยื่อสังหารไปอีกคน ปัจจุบันค่ะตระกูลคานธียังเหลือลูกสะใภ้ของอินทิรา คือภรรยาของราจีฟนะคะ คือโซเนียคานธีที่ยังเป็นบุคคลทรงอิทธิพลมาก ส่วนราหุลคานธีหลานชายก็เป็นสมาชิกรัฐสภา ปิดท้ายนิดนึงนะคะกับสถิติคะแนนความนิยมของอินทิราคานธีนะคะ อินทิราคานธีนั้นยังคงเป็นบุคคลซึ่งเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งมากที่สุดนะคะ ตามการเก็บผลโหวตของสถานี BBC เมื่อปี 1999 เธอได้รับการโหวตให้เป็นหญิงยอดเยี่ยมแห่งศตวรรษที่ผ่านไป โดยได้รับคะแนนนำเหนืออลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษ คือครองราชย์คริสตศักราช 1558 ถึง 1603 นะคะ ซึ่งเราก็เคยนำมาฝากกันแล้วนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้นะคะ มาร์กาเร็ต เทเชอร์ค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ เกิด 1925 แล้วก็แมรี่คูรีนี่ก็อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เราเคยนำมาฝากแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์หญิงปีคริสตศักราช 1867 ถึง 1934 เอเลเนอร์ รูสเวลต์นะคะ ปี 1884 ถึง 1962 โจนออฟอาร์คนะคะ ก็อีกคนหนึ่งนะคะที่เรานำมาฝากกันก่อนหน้านี้นะคะ ผู้หญิงที่นำทัพต่อสู้เพื่อราชบัลลังก์ฝรั่งเศสปี 1412 ถึง 31 นะคะ ปี 1412 ถึงปี 1431 คุณแม่เทเรซาค่ะ แม่ชีผู้ช่วยเหลือคนจนนะคะ ปีคริสตศักราช 1910 ถึง 1997 และก็ผู้นำฝ่ายค้านของพม่าองซานซูจีนะคะ เกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1945 ซึ่งสตรีทั้งหมดนี้ที่เขาโหวตเมื่อปี 1999 ก็เป็นผลโหวตที่ผ่านมาเมื่อ 20 กว่าปีมาแล้วนะคะ อันนี้มันเป็น 2024 ใช่ไหมคะ ก็ผ่านมา 20 กว่าปี แต่ว่าอินทิราเป็นคะแนนอันดับหนึ่งนะคะ ในสตรีที่โหวตทั้งหมดที่กล่าวไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนเราก็ได้นำชีวประวัติมาฝากกับเรานะคะ ใครที่เปิดมาเพิ่งเจอคลิปนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ